เอางูเขาสิงอยู่ไปตรงตรง นอนเลยนอน ผมน้ำมนต์นะผมน้ำมนต์ให้นะ ปวดตรงไหนรับปวดตรงไหน
ทั้งตัว
ปวดทั้งตัวบอกกันแล้วนะเมื่อกี้ เออทำสักสามร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ อ้าว
คุณนายค่ะ คุณนายมาคุณนาย
สาธุไปนะสาธุไป รัตนาคุณกรรมฐานให้หมดไปเลยสาธุไป ปล่อยปลาให้ได้หกตัวซื้อปลาในตลาดนะไปปล่อยนะปลาอะไรก็ได้จดจด
ไม่เอาชื่อนายนี่ไง
ยืนยืนยืนเคาะหลังก่อน เดิน ลงยัง เป็นไงลงไหม
ลงแต่ว่ามันหนักหัว
เอาก็ต้องรีบไปทำบุญให้เขา เออ เอาหันหลังมาหันหลังมา เป็นยังไงที่จะพูดอะไรพูดว่า ฮะที่บอกอะไร
แม่มีครูบาอาจารย์ค่ะแล้วก็เขาเสียแล้วค่ะท่านหนูรับ หนู
รับต่อเหรอ
หนูไม่ได้รับหนูแค่เลี้ยงแทนแม่ค่ะ
เออเออดีแล้วดีแล้ว
แล้วก็ หนูหนูอยากไม่อยากรับช่วงแล้วค่ะแล้วก็
เอาอยากรับช่วงก็
แล้วก็หนูก็ รับ คาถาผีบอกมา
เออเออนั่นแหละ
บอกว่าเอาไว้เป่าพ่นให้คนแต่ว่า หนูไม่อยากทำแล้วค่ะ
จะเป่าพ่นให้คนมันต้องมีของกันตัวด้วยเดี๋ยวเราก็เข้าตัวเองเข้าใจไหม พอเข้าตัวเองแล้วก็เจ็บจริงหรือเปล่า เออไม่ต้องรับแล้ว
ว่าหนูก็โดนของ
อืมเห็นไหมล่ะเราไปช่วยเป่าพ่นเขาของก็เข้าตัวเรา
แฟนเอาของมาใส่ที่บ้านมา
อืม
แต่ว่ามีคนล้มตายจากไปไม่เหลือใครแล้วค่ะแล้วหนูกับลูกค่ะ
เอาดูหมอได้อย่างเดียวนะตอนนี้เป่าพ่นไม่ต้องแล้วเป่าให้หมดแล้ว บอกเล่าให้หมดแล้วล้างให้เกลี้ยงแล้วไม่ต้องไปรับเลิฟอะไรแล้ว แล้วขันน่ะ มีหรือเปล่าสองอันน่ะ
ขันอะไรคะ
มีอะไรที่เป็นเหมือนใบสีเหมือนขันแล้วเปล่าอยู่ในบ้านน่ะไปเช็คให้ดี ที่เราไปรับเลิฟอะไรอ่ะ
มี มีอ่ามีขันมีหิ้ง มีพานที่ว่า อ่าที่หนูรับมาแล้วก็มีหิ้งของแม่สองหิ้งค่ะ
เออ
ของหนูหิ้งแม่หิ้ง
นั่นแหละเอาไปจำเริญจะจำเริญไหมอ่ะเอาไปไว้ในวัด
แกะออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ยกไปทั้งหมดเลย หรือไปไว้ใต้ต้นไม้ก็ได้นี่ต้นโพต้นไรนี่นะ
ค่ะ
ใช่ไหมรีบไปทำนะพรุ่งนี้ทำหมดหรือเปล่า เลี่ยงแล้วนะบอกเล่าให้แล้วนะไม่ต้องรับแล้วนะ เลี่ยงแล้ว ให้เขาหมดแล้วอยากจะทำมาดูหมออย่างเดียวนะอย่างอื่นอันอื่นท่านไม่ ไม่อนุญาตให้ทำเดี๋ยวของจะเข้าตัวดูหมอได้ไม่เป็นไรนะ โอเคนะ เดินดูลงไหม
พี่หลบพี่หลบ
เอาเดินเลย
ให้ออกตรงนี้
เป็นไงลงยัง
เดี๋ยวจะมีคนพยุงแม่
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เออไม่มีอะไรแล้วมนต์ภาวนาอย่างเดียว เออมาเอายื่นมาเอาสร้อยออกก่อนยื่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 นสร้อยสร้อยก่อนนะ เออดูสิลงไหม เป็นไง ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เออใช่มา สวดมนต์อย่างเดียวอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนพาลูกไปเที่ยว แค่นั้นแหละพอ เอาไปมามีลูกหรือเปล่า เออไม่ต้องไปรับแล้วนะจะไปไหนแล้วนะสวดมนต์อยู่กับบ้าน นึกถึงพระพุทธเจ้า ท่องไปไล่นุ่นพันโลยาก็ได้ท่องคาถาไปเลยก็ได้
แล้ว เขาบอก
ไม่เป็นไร
ต้องนึกถึงพ่อ
ต้องไปทำอะไรมั้งเนี่ย วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยังไม่กลับหนูกับลูกวัน ถึงคืนถึงกลับอ่ะ
อ่ะแล้วก็ของไปจำเริญวันไหน
ก็ ยี่สิบสองค่ะ น่าจะ
รีบเอาไปให้หมดเลยนะ
พระพระในกรุงเทพทุกคน
ไม่ใช่ที่พานเพลินที่เราไปรับขันรับอะไรนะ
อ๋อ ต้อง ต้องยี่สิบสองค่ะ
เอาไปให้หมดนะออกจากบ้านไปหมดนะเออมันจะไปรับเลิกแล้ว อ้าวโชคดีพี่มา ดูดูดูไปขอพรไปมา มาสองคนเหรอ
มาสอง
เออทำอะไรน้องทำอะไรจะให้พี่ทำอะไร
ลูกเรียนอยู่นี่
อ่ะ
ไม่รู้ว่าน้องเขาจะโดนในของในแบบที่เขามาทำให้หรือเปล่า
เธอจะไปเข้าห้องน้ำเหรอ
โดนหรอกพระอินทร์เขาคุ้มครองอยู่ทำอะไรนึกถึงพระอินทร์
เข้ามาตั้งนานแล้ว
รู้จักพระอินทร์ไหม นึกถึงท่านบ่อยไหม นึกถึงท่านพระอินทร์พระอินทร์ทำบุญก็สวดมนต์อุทิศพระอินทร์ขอพระอินทร์ด้วยถ้าเป็นจอมเทวดา มันจะคุ้มครองเรา เอ้าหัว ไม่มีอะไร กลับบ้านกันได้เลยหันหลังมาเคาะให้มา เอ้า รวยๆกันทั้งคู่โชคดี